สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสวนเสือศรีราชายันไม่ปิดกิจการจากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความในโลกโซเชียลว่าสวนเสือศรีราชาจังหวัดชลบุรีแลนด์มาร์คทางการท่องเที่ยวในพื้นที่มานานกว่า 30 ปีได้ประกาศปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนรวมทั้งยังมีการเผยแพร่ข้อความประกาศเลิกกิจการพร้อมนัดประชุมพนักงานทั้งหมดในเวลา 14 นาฬิกาในวันที่ 3 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่บริเวณลานโชว์ช้างภายในสวนเสือศรีราชาทำให้ประชาชนนักท่องเที่ยวต่างเป็นห่วงกับการประกาศที่ออกมาจากเพจสวนเสือศรีราชานั้นล่าสุดได้รับการเปิดเผยจากนายสุเมธปัญญาสาครกรรมการผู้จัดการบริษัทและเป็นเจ้าของที่ตั้งสวนเสือศรีราชาถึงกระแสข่าวการเลิกกิจการว่าไม่เป็นความจริงพร้อมยืนยันว่าการปิดบริการของสวนเสือศรีราชาเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆแค่ 14 วันตามนโยบายป้องกันการแพร่กระจายของโควิดอย่างเข้มข้นของคณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีหลังถูกยกระดับพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สีแดงเข้มบริษัทศรีราชาฟาร์มจระเข้และผลิตภัณฑ์จำกัดได้เทคโอเวอร์ธุรกิจสวนเสือศรีราชาจากผู้บริหารเดิมมานานถึง 10 ปีแล้วและในทุกวันนี้ผู้บริหารเดิมได้เช่าพื้นที่ดำเนินการแบบปีต่อปีซึ่งเรายืนยันว่าจะไม่มีการปิดกิจการแน่นอนเพราะสวนเสือศรีราชาเป็นที่รู้จักมานานกว่า 30 ปีซึ่งเมื่อมีกระแสข่าวเกิดขึ้นเราได้แจ้งไปยังผู้บริหารเดิมแล้วว่าให้ยกเลิกข้อความออกเพราะอย่างไรเราก็จะทำต่อพร้อมทั้งบอกอีกว่าหลังเกิดวิกฤตโควิดตั้งแต่ระลอกแรกที่ทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวหลักซึ่งเป็นชาวจีนกลายเป็นศูนย์แต่สัตว์ทุกชนิดที่อยู่ภายในสวนเสือศรีราชายังคงได้รับการดูแลเป็นอย่างดีโดยมีทั้งผู้เลี้ยงและอาหารให้ทุกมื้อไม่ว่าจะเป็นเสือที่มีอยู่มากกว่า 400 ตัวช้างอีกกว่า 300 ตัวจระเข้ที่อยู่ในฟาร์มนับแสนตัวรวมทั้งพนักงานทั้งหมดยังคงได้รับการดูแลเพื่อรอโอกาสที่จะได้กลับมาเปิดบริการเต็มรูปแบบอีกครั้งหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ